สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง คิวท์เพท Family ค่ะ ด้านหลังบ้านสวนมันจะมีหมาตัวหนึ่งมานอนพักเก็บแรงทุกวันเลยค่ะ เราก็เฝ้าติดตามน้องตลอดน้องมีลูกทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ วันนี้เราอยากจะเอาอาหารไปให้น้อง ไปค่ะ ไปลุ้นกันว่าเราจะสามารถให้อาหารน้องได้ไหม หนูๆนะอิ่มแล้วทุกตัวลูก อิ่มแล้วทุกตัว อิ่มแล้วทุกตัว แม่เห็นหมาตัวนั้นมันมาทุกวันเลยลูก มันมานอนตรงนั้นทุกวันเลย มันเลี้ยงลูกตั้งเจ็ดตัว มันน่าสงสาร ขอเอาอาหารไปให้มันนะ เดี๋ยวคิดหาวิธีก่อนจะเอาให้มันยังไงนะลูกนะ โอเคเนาะ เงินแบ่งอาหารให้น้องเนาะ เงินแบ่งอาหารให้น้อง สงสารน้องเนาะ น้องเลี้ยงลูกเยอะ พี่เงินแบ่งอาหารให้น้องเนาะ มีตังก็จะแบ่งอาหารให้น้องใช่ไหม พาเฮงล่ะ พาเฮงก็จะแบ่ง ส่วนหมีมันเป็นไบโพล่า มันคุยกับใครไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องไปคุยกับมันนู่น เฮาอยู่นั่น เดี๋ยวแม่หาวิธีเอาอาหารให้มันก่อน แป๊บนึง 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 เดี๋ยวแม่หาวิธีเอาอาหารให้น้องก่อนนะลูกนะ แป๊บนึงนะ โอเคเนาะ ให้รู้จักแบ่งปันนะลูกเด้อ แบ่งปัน แบ่งปันนะตังนะ แบ่งปันนะ แม่เห็นมันนอนอยู่ตรงนั้นทุกวันเลย มันมันนอนทุกวันวันละ แม่มานี่ก็แม่อยู่นี่ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงมันยังไม่ลุกเลยนะลูกแต่ละวันน่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จะลองไป ไปปลุกมันหน่อย พวกหนูอะแบ่งปัน แบ่งปัน ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาแบ่งปัน ส่วนหมีไม่ได้เลยไบโพล่า คุยไม่รู้เรื่อง น้องมานอนตรงนี้ทุกวันเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย ประเด็นก็คือเราจะลงไปยังไง โอ้ยแล้วมันก็สูงชันมากเลยนะทุกคนนะ โอ้ยเราจะ เราจะลงไปได้ไหมประเด็นคือ ตรงนั้นค่ะ ประเด็นก็คือ มันจะยอมเข้าใกล้เราไหม เดี๋ยวเราลองลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวหาวิธีลงไปก่อนค่ะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวหาวิธีลงไปก่อน แป๊บนึง ฉันต้องลงไปยังไง ฝั่งนี้แล้วกัน อุ๊ย ปึ๊บ หย่อนอันนี้ลงไปก่อน หย่อนอันนี้ลงไปก่อนแล้วค่อยลอดไป ว้ายลวดหนามนั่นเลย โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ตาย โอ้ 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 อ้อ ครั้งก่อนก็เกือบเสียชีวิต อ๋อ เดี๋ยวดู โอ้ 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 โอ้ย ใจเย็นแม่กำลังพยายามจะลงไปเอาอาหารให้น้อง แม่หาที่ลงก่อนลูก คอยอยู่นี่ คอยอยู่นี่ แม่หาที่ลงก่อนนะ คอยก่อนนะ คอยก่อน คอยก่อน แม่หาที่ลงก่อน มันคือชันแถวปะ ไม่มีที่ลงอ่ะ ชันไป ทุกคนไม่มีที่ โอ้ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้วเหรอ มันตื่นแล้วทุกคน ไม่มีที่ลงมันชันไป ชันแท้ คือเป็นแต่ยานตกแถวปะ ลงทางไหนอะไรทีเนี้ย ชันหมดทุกทางเลย เพราะเราอยู่สูง เพราะคล้ายๆมันเป็นอันนี้ลงไปทุกคน ชันนะ โอ้ย ชันเกินไปตรงนี้สูงแล้วก็ชันด้วย หาที่ลงก่อน ฝั่งนี้น่าจะโอเคกว่า ฝั่งนี้โอเคกว่าไหมโอ๊ย ตาย อาหารก็อยู่ตรงนี้ โอ๊ย เนาะ กะว่าจะไหลลงไปแล้วให้มันติด กะ กะว่าจะไหลลงไปแล้วให้มันติดต้นไม้ต้นนี้นะ เอ้ย อ่ะโยนโยนนี้ลงไปก่อนเอ้ยโยนลงไม่ได้ โอ้โห โอ้ยจะตกแล้วหาอะไรก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง เรานี่เราจะตกแล้ว ทุกคนเอ้ย ว้าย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  ดีแต่ว่ามีต้นไม้ต้นนี้ มันค้ำเราไว้อยู่ทุกคนหักนะยาย อย่าบอกนะว่ามีรังแตนในต้นไม้ โอ้ยเนาะ ลงได้ยังลงได้อุ๊บไป ไหลแล้วค่ะไหล โอ้ย เธอตื่นแล้วเหรอ เธออย่าเพิ่งไปนะฉันจะเอาอาหารให้เธอนะเธอตื่นแล้วเหรอใจเย็น ฉันติดขาฉันติดอยู่ตรงนี้ตอนนี้ เดี๋ยวขาฉันติดอยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ย มาไหมลูก เอาอาหารมาให้ลูก อย่าไปอุตส่าห์ลงมามานี่มา เร็วเร็วเร็วมานี่ อย่าไป อ่ะอ่ะอ่ะเร็วมานี่มา อย่าไปเอาอาหารมาให้ลูก มานี่มาเร็วเร็วเร็ว ไปแล้วทุกคนไม่ได้กินละ ฉันจะเอาอาหารมาให้เธอเธอจะไปไหน เฮ้ย กลับมาก่อน แล้วฉันก็ลงมาถ้าอืมดูสินี่ อุตส่าห์จะลงมาได้ ไปไหนแล้วมานี่ลูก ปกติเธอจะมานอนตรงนี้ทุกวัน หรือว่าเราจะวางอาหารไว้ตรงนี้แล้วเขาจะโอ้โหเป็นที่นอนเธอเลย มาไหมลูกอ่ะอ่ะอ่ะเร็ว มานี่เร็วหนีแล้วมามามากินข้าวเร็ว โอ้ย เสี่ยงชีวิตลงมาศูนย์เปล่าแล้วจะจะขึ้นไปยังไงอะทีเนี้ย อ่ะ เงินแม่จะขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้ อาหารก็ไม่ได้ให้ มานี่มา แฟนเธออยู่เธอมีแฟนอยู่ด้วย ไม่ได้ละไม่กล้าไปยุ่งวุ่นวายกับเขาละ แฟนเธอแฟนเธออยู่เธอไปไหนแล้วไม่รู้ไม่ได้ละ ไม่ได้ละโอ๊ย ไม่ได้ละวันนี้ไม่ได้การละ เขาไปแล้ว วางให้ไม่ได้ด้วย พรุ่งนี้พยายามใหม่วันต่อไปพยายามใหม่ พยายามไม่คุ้น มันก็คือเราจะขึ้นไปจากตรงนี้ยังไง ว้าย เข้าไปไงทุกคน แหม โอ้ อืม โอ้ โอ้ย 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 โอ้ยขึ้นยังไง โอ้ยเจ็บมึงลูก พยายามขึ้นไปก่อน โอ้ โอ้ย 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 เขาคงจะหายเจ็บไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย ไปทำไงดีขึ้นไปได้ แป๊บนึง โอ้ โอ้ยเหยียบหนามต้นไม้โอ้ย โอ้ย โอ้ย มันหนีลูก โอ้ย โอ้ย มันหนีค่ะลูกมันหนี โอ้ย วันหลังค่อยพยายามใหม่ วันนี้ไม่ได้แล้วมันหนีลูกเราไม่ใช่เจ้าของมันนะลูกเนาะ โอ้ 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 โอ้ย ทำไมถึงจะเข้าไปได้ทีนี้ โอ้โอ้ เงินใจเย็น เขาไม่ไว้ใจเราหรอกเพราะเราไม่ใช่เจ้าของเขาเป็นหมามีเจ้าของนะทุกคนนะ แต่เราก็ เห็นเขาเลี้ยงลูกเยอะแล้วก็สงสาร ประเด็นก็คือเราจะเข้าเราจะ เราจะลอดรั้ว เข้าไปตรงนี้ยังไงเนี่ยกลับที่ตั้งลูกกลับที่ตั้งก่อนตั้งหลักก่อน ค่อยคิดหาวิธีใหม่ลูก โอ้ย เดี๋ยว พยายามลอดรั้วไปก่อน โอ้ยขาติด <laughs> ขาติดโอ้ยช่วยด้วยเถอะเงินเงินเงินช่วยด้วยขาติดขาติดขาติดโอ้ย <laughs> คงที่ถ้า หาทางเข้าแบบ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลัวตก สูงมากเลยนะเนี่ย โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึงเงิน พอจะเป็นไปได้ไหมฝั่งนี้ลูก โอ้ยช่วยแม่ด้วย แม่เข้าไม่ได้ โอ้ย ลวดหนามนี่กลัวเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ กลัวลวดหนามกลัวลวดหนาม โอ้ย อย่าหาทำ เหนื่อย แม่ อย่าหาทำลูกโอ้ย ลูกเอาชีวิตไม่รอดลูกอย่าหาทำ ทำไมถึงจะเอาข้าวให้มันได้ลูก โอ้ย ครับพี่เงิน โอ้มารับขวัญแม่นะลูกแล้วตัวหนึ่งก็ มารับขวัญแม่นะ <laughs> แม่อย่าหาทำแม่อย่าหาทำมันอันตรายไหนจะลวดหนาม มันจะลวดหนามแม่อย่าหาทำนะ ลวดหนามก็กลัวคมมากแล้วอะไรอีกลูก ลวดหนาม มันชันอีกเดี๋ยวก็ตกลงไปเดี๋ยวก็แข้งขาหัก หืม
สรุปการให้อาหารน้องวันนี้ไม่สำเร็จนะคะ น้องเกิดความกลัวค่ะ เดี๋ยวเรามาพยายามกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะ